ผมอยู่กับคุณแม่กวมจันปุ่มเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อันนี้บ้านอะไรนะครับคุณแม่
บ้านนาราย
บ้านนาลายเดี๋ยวเอามือออกก่อนนะแม่เนาะอยู่บ้านนาลายเนาะอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครเนาะ
จ้ะ จ้ะ อยู่บ้านนาราย
ค่ะ
คุณแม่ได้ทานยา ของเรา
ยังไม่ถึงแผงก็
ยังไม่ถึงแผงทานตัวไหนครับแม่
ตาสว่าง
อ๋อทานยาตาของบริษัทเรามาถึงแผงตาสว่าง
ขึ้น
มาคุณน็อกมาคุณน็อก
ขึ้นเนาะ
จ้ะตาสว่าง
มันสว่างยังไงคุณแม่ลองทำให้ดูหน่อยครับ
เอาแต่ก่อนลอกตา
ฝั่งนี้ลอกแล้ว
ตาที่ลอกนี่เห็น ตาที่ไม่ลอกนี่ไม่เห็นแต่ก่อนนะ
อ๋อไม่เห็น
เดี๋ยวนี้พอกินยายังไม่หมดแผง ก็เริ่มสว่างขึ้นมาแล้ว
อ๋อคืออย่างนี้นะครับผมอธิบายนิดนึง
นี่เห็นแล้วนี่นิดหนึ่ง
ครับเมื่อก่อนนะครับ คุณยายตาฝั่งนี้ลอกไปแล้ว ฝั่งนี้จะเห็นแต่ฝั่งนี้จะไม่เห็นนะครับฝั่งนี้จะไม่เห็น
จ้ะ จ้ะ
แต่วันนี้คุณยายได้ทานยาตาของบริษัทเรานะครับ แค่5 วันนะแม่เนาะ
จ้ะ
แม่ปิดตาฝั่งที่เห็น แล้วฝั่งนี้สามารถมองเห็นแล้ว มองเห็นแล้วนะครับ
มองเห็นลางๆแล้ว
มองเห็นลางๆแล้วนะครับแม่กินแค่ 4-5 วันนะครับ
จ้ะ
ถ้าเคสนี้กินครบ จบกล่องเมื่อไหร่ แม่เห็นชัดแน่นอนเนาะเห็นชัดแน่นอน
จ้ะ
คุณแม่เชื่อว่าสินค้าดีไหมแม่
จ้ะ ดี
คุณแม่มั่นใจไหมครับ
มั่นใจแล้ว
โอ้โหฟังจากปากคนทานนะครับ เนี่ยสุดยอดมาก
ก็ไปหาคนอื่นด้วย
จะพาไปหาคนอื่นนะครับ
เอาของยา
มาโคน็อกตัวนี้เป็นยาตาของบริษัทนะครับสำหรับใครที่เป็นต้อหินต้อเนื้อต้อกระจก
จ้ะ
แต่ตัวที่เห็นผลเร็วที่สุดคือต้อเนื้อกับต้อกระจกนะครับ ใครที่มองไม่เห็นตาเป็นลางๆภาพซ้อนนะแม่เนาะ
จ้ะ
ทานไม่เกิน1กล่องรู้เรื่องเลยนะครับ แต่ถ้าคนไหนที่เป็นต้อแล้วอยากหายขาด 3-5 กล่องคือจบนะครับ ไม่ต้องไปผ่านะครับ เคสนี้คุณแม่บุญปุ่มเนาะ
คุณแม่กลัว
จ้ะ จานปุ่มงานกวมจานปุ่ม
โอ้ แม่กวมจันปุ่ม ท่านใช้เวลาแค่ 4-5 วันนะแม่เนาะ
คือ5 วัน
ตาฝั่งที่มองไม่เห็นวันนี้มองเห็นลางๆแล้วนะครับ อันนี้มองเห็นลางๆแล้ว
ลางๆแล้ว
คุณแม่กวมอยู่บ้านนี้สามารถมาถามคุณแม่ได้นะครับ ถ้าคิดว่าพวกผมมาหลอกลวงอะไร ถามคุณแม่ได้ นี่คือสินค้าของเรามันดีมากๆนะแม่เนาะ
จ้ะ
คุณแม่มั่นใจไหมครับแม่สินค้า
มั่นใจจ้ะ
มั่นใจ 100% ไหม
100
คุณแม่มัน
ถ้ากินหมด100 กว่านู่น
100 กว่าคุณแม่มั่นใจ100
อ่า
กว่าเปอร์เซ็นต์สุดยอดมากครับ สวัสดีครับ
จ้ะ จ้ะ